ช่วงนี้นะคะก็จะมีข่าวเรื่องการหลอกลวงให้มาลงทุนเทรดหุ้นหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่อาจจะไม่คุ้นชินกันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะแต่อย่างที่บอกไปว่ามิจฉาชีพก็มาในหลายรูปแบบนะคะเคสนี้ค่ะทนายไพศาลเนี่ยพากลุ่มผู้เสียหายกว่า สามสิบ คนบุกร้องปอสนะคะหลังจากถูกยูทูบเบอร์สาวหลอกลวงลงทุนผ่านแอปพลิเคชันรวมกว่า สองพัน ล้านบาทเยอะมากและหนึ่งในผู้เสียหายวันนี้มานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะคุณกันวราทิตสุขสวัสดิ์นะคะหรือว่าคุณฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
อุ้ยเรื่องนี้
คุณ
ะ
ต้องคุยเลยนะพี่ก๊อฟเพราะว่าออนเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็มันคืออยากลงทุนน่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ฟ้า เออ เออ คือตอนนี้ก็เป็นข่าวที่แบบคึกโครมอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่
ล่าสุดนี่คือเป็นคดีความแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนรวมตัวกันไปกองปราบแล้วค่ะ คนที่แจ้งความนะคะ แต่ว่ามีผู้เสียหาย
เออ
สามถึงสี่พัน คนเลยค่ะ แต่เคสแจ้งความอ่ะยังมีไม่ถึง
อ๋อ มี
สองร้อย คนเลยค่ะ
อ๋อ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าคือเราเขาอะตั้งแต่โกงไปใช่ไหมคะเขาออกมาอัปเดตตลอด
ครับ
ว่าไปสอนอนู้นสอนอนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มคนเชื่อใจรอได้
อืม
ห้ามแจ้งความ
อืม
มีกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเล่าเท้าความกันนิดนึงก่อน คือว่ายูทูบเบอร์สาวคนนี้นะฮะคือคือเขาชวนลงทุนแหละถูกไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
พอลงทุนปุ๊บเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ลงทุนเนี่ยก็ได้ได้ปันผล ได้คืนบ้าง ได้คืนเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปจนกระทั่งมาถึงวันนี้คือมันไม่ได้คืนแล้วนะฮะทุกคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยอ้าวเงินฉันไปไหนอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอมีเรื่องมีราวขึ้นมาอย่างที่เป็นข่าวนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยทางยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนเป็นไลฟ์คือ
อัปเดต
อัปเดตเหมือนประมาณแบบว่าถ้าหากว่าใครไม่แจ้งความ
อ่า
เขาจะพยายามชดใช้ให้ทุกวิถีทางแต่ถ้าใครแจ้งความ
อืม อืม
ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
คุณก็อาจจะไม่ได้นะ
อ่าใช่ไหม
อ่
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
า
ถูกต้องค่ะ
มันก็เลยมีคนไม่แจ้งความในจำนวนหนึ่งเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็หวังว่าจะได้เงินส่วนนี้คืนมา
ใช่เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าแจ้งความเขาจะติดคุกแล้วก็หาเงินมาคืนไม่ได้นะ
อ่าโอเคงั้นขอขอขอไปถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลย
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คุณฟ้าไป ติดตามยูทูบเบอร์คนนี้หรือยังไงทำไมถึงได้ไปไปร่วมลงทุนกับเขา
ใช่ค่ะ คือติดตามเขาทางอินสตาแกรมมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ฮะ
อืม
เห็นตั้งแต่เขาเป็นเออครูสอนเต้น เป็นนักร้องเป็นไปเดบิวต์ที่เกาหลีค่ะแต่ว่า
เออ ครับ
อืม
ไม่รุ่งเขาก็เลยกลับมาไปเปิดโรงเรียนสอนเต้นค่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
ใช่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดใช่ค่ะ
ที่เราตามมา
เรื่องจริงทั้งหมด จนช่วงโควิด โรงเรียนสอนเต้นเขาเปิดไม่ได้
ครับ
พอเปิดไม่ได้เนี่ยเขาก็เลยเปิดรับสอนเทรดค่ะ มีสอนเลยนะคะ แล้วก็รับฝากเทรด
อืม
สอนเทรดคือการการเล่นหุ้นนะนะประมาณอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ตอนนั้นคุณไม่สงสัยเหรอจากคนที่แบบว่าเหมือนเป็นสอนเต้นจะเป็นเดบิวต์เป็นเหมือนเน็ตไอดอลแล้วอยู่ๆมาแบบเอ๊ะมาชวนเทรดเกี่ยวกับหุ้นคุณไม่สงสัยเหรอ
คนละสายเลยด้วยเนาะดูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะด้วย
เออ
ใช่ค่ะเพราะเราเห็นว่าเขารับสอนด้วย
อะค่ะ
เขาเป็นครูอะค่ะ เราก็เลยโอเครับสอนด้วยเราก็ลงเรียนด้วยเทรดด้วยเพื่อที่จะดูพฤติกรรมเขาไปเรื่อย
อ๋อ คือก่อนเราจะไปลงทุนเราไปลงเรียนกับเขาก่อน
ๆใช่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 ค่ะลงเรียน
อ๋อ
เออก็เลยก็เลยมีความเชื่อใจ
ก่อน ใช่มีความเชื่อใจเพราะว่าเขาเทรดทุกวันไลฟ์สดทุกวัน
อืม
เวลาเขาเทรดเราก็เห็น
อ๋อ
ใช่
ว่าเทรดจริงๆ
เป็นไลฟ์สดใช่
ของนี้มันหลอกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ทำเป็น setup เป็นอะไรขึ้นมาได้ไหม
คือเรากดตามเขาได้เลยแล้วเราก็ได้กำไรของพอร์ตของเราด้วยค่ะใช่
อ๋อ แต่ว่าที่เทรดเนี่ยไม่ใช่ในในหุ้นแบบที่เทรดทั่วไปเป็นใน
อ๋อ
เป็นแอปพลิเคชันค่ะ
แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ ซึ่งแอปพลิเคชันอันนี้เนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันมันมันเกี่ยวข้องกับหุ้นหรือว่ามันเป็นการเทรดยังไงอะคะคุณฟ้า
เป็นผู้ชื่อแอปได้ไหมคะ
อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่า
โอเคค่ะ
เอาเป็นแอปพลิเคชันหนึ่ง
อย่าดีกว่าเพราะว่าเราเราไม่มีเงินไป
ใช่ใช่
ตอนที่เขาฟ้องครับผม
เป็นเป็นแอปเกี่ยวกับเทรดสกุลเงินค่ะ
อ่าอ่า
สกุลเงินก็คือมีกดขึ้นกับลง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ใช่เราก็บางทีเขาก็สอนการดูกราฟคือแนวรับแนวต้านค่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ใช่เราก็เรียนกับเขาไปเรื่อยๆก็โอเคแนวรับแนวต้านของเขาก็ใช้ได้ผลจริง
อืม
แล้วก็มีเครื่องมือในแอปนั้นว่าโอเคถ้าเลือกเครื่องมือนี้มันจะดูกราฟได้ง่ายขึ้นอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ระหว่างที่เราไปลงทุนกับเขา
อืม
มีปรึกษาคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆรอบข้างไหม
ปรึกษาค่ะ
เออเออคนรอบข้างว่าไง
แต่เราเขาก็ ดูมันมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆจริงๆ
ก็เตือน
ใช่เขาก็เตือนค่ะแต่เราก็
ก็เตือนกันตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะเตือนค่ะเรา
แต่เราเห็นว่าก็มันได้อะ
ใช่
แล้วเราก็ไปเรียนเองด้วยเราก็มีความรู้เราไม่ได้แบบลงทุนแบบไม่มีความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่เราเรียนเองด้วย ใช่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 ค่ะ
เออเป็นอย่างนั้นมานานแค่ไหนครับจนรู้สึกว่าเอ๊ะมันชักอาการแปลกๆแล้วหรือว่าฉัน
อ๋อ
ฉันจะโดนอะไรไหมนะเออ
ได้กำไรมาเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนธันวากุมภามีนาก็ยังได้อยู่ค่ะ
ผ่านไปกี่เดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
อืม
เริ่มมีอาการ
ใช่ค่ะเริ่มมีอาการคือเขาไม่มีท่าทีอะไรเลยค่ะ
เออ
คือจ่ายกำไรเรื่อยๆตลอดทุกวันทุกวันจะมีการจ่ายกำไรแต่ถ้าใครไม่ได้กำไรเขาจะมาทวงในกลุ่ม
อืมเอามีมีทวงด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่แต่ว่า ไม่มีทวงครั้งครั้งเดียวค่ะคนเดียว
เออเออ
แต่ว่าเขาก็โอเคจ่ายไปเรียบร้อยแล้วพอ วันที่สิบเอ็ดมีนาเนี่ยค่ะ อัพไอจีเลยว่า หยุดทุกคนหยุดโอนเงินเข้ามา ตอนนี้โบรกเกอร์ถอนไม่ได้
อืม
ใช่พออันนี้ทุกคนแตกตื่น
อืม
คือเป็นกระทันหันเลย
ใช่กระทันหันเลย
จากที่ทุกเดือนเราได้ปันผลได้ปันผลได้ปันผลอยู่ๆมาวันนึงบอกหยุด
ทุกวันเลยค่ะทุกวัน ใช่
หยุดนะฉันเหมือนฉันกำลังจะโดนโบรกเกอร์
ใช่โกง
โกง
อ๋อ คือเหมือนเขาก็อ้างว่าเขาโดนโกงมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาโดนโบรก
คือยู
อ๋อ
เกอร์โกง
ทูบเบอร์คนนี้เอาจริงคือถ้าเราตีความเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะเหมือนเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางได้ไหม เหมือนเหมือนเอาเงินเราไปต่อยอดให้อย่างนี้ป่ะก็คือเขาก็จะไปทำกับโบรกเกอร์อีกทีนึงอย่าง
ได้ค่ะ ใช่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  ใช่
กึ่ง
นี้ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
กึ่งนายหน้าที่รวบรวม
เออเออ
ใช่
รวบรวมคนแล้วก็เอาไปเทรดให้ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไหมคะแต่ว่าเงินน่ะต้องโอนผ่านเข้าของเขา
ใช่
บัญชีเขา
ใช่
ก่อนที่เขาจะเอาเงินเขาไปเทรดให้อีกทีหนึ่งเราก็ได้เงินจากตรงนั้นมาปันผลให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เออผมถามคุณจากใจเลยนะ
ค่ะ
ณวินาทีนี้เลยที่เขาบอกว่าเขาโดนโบรกเกอร์โกงไปเนี่ย
อืม
ค่ะ
คุณเชื่อปะ
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าเราก็เทรดเองด้วย
อืม
เออยังไงทำไมคุณถึงดูแล้วรู้สึกว่าไม่เชื่อ
เพราะว่าแอปเนี้ยค่ะมันคนเทรดทั่วโลก แล้วเราก็เทรดเองด้วยจำนวนเงินที่เราลงไปก็คือหลักแสนเหมือน
อืม
ครับ
กัน ก็คือถอนได้ปกติมีช้าบ้างอะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าเหมือนเหมือนเขาก็หนูได้ตลอดอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ
นักเรียนเป็นนักเรียน
ไม่ได้มีปัญหาที่โบรกเกอร์ไม่ได้มีปัญหาที่แอปพลิเคชันแต่มันอยู่
ใช่
อืม
ที่ตัวบุคคลและ
ใช่ แต่เขาอ้างโบกตลอดใช่
เขาอ้างตลอดว่าเป็นโบรกเกอร์ แต่ในเมื่อเราคือเราเอาง่ายๆเราลงทุนสองขาแหละ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลงเองด้วยแล้วก็ฝากเขาลงด้วยใช่ไหมฝั่งขาที่เราลงเองอ่ะได้
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่
ไม่มีปัญหา แต่ฝั่งขาที่ฝากเขาอ่ะ
เออ ทำไมฝั่งขาเขามีปัญหา
เออ
ก็แอปเดียวกัน
เออ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
วิธีก็เดียวกัน
ใช่ ใช่
เออเราก็เลยไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ไม่เชื่อเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่เชื่อ
อืม
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้นะคุณฟ้าจริงๆแล้วคือมีหลักฐานมาให้เราดูด้วยนะครับอันนี้คือมันพอจะชี้ชัดอะไรให้เราได้ทราบบ้างเอาแบบว่าคนทั่วไปเข้าใจอ่ะคุณฟ้าอธิบายแบบเนี้ย
เออเออเออ
คนทั่วไปเข้าใจเหรอคะ
เออ
ก็คือว่าเราโดนชักชวนจากในอินสตาแกรมของเขา
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะ
อ่า
จากทุน สองพัน
ฮะ
ดอลลาร์นะคะ ไปแปดพัน
ค่ะ ค่ะ
คือเขาบอกว่าถ้าหากว่าเรามาลงทุน สองพัน ดอลลาร์มันจะสามารถจะบวกทวีคูณกลายเป็น
ปั้นไปได้ถึง
แปดพัน ดอลลาร์
อ๋
ใช่ใช่
ได้
ถูกต้องค่ะ
อ่าประมาณนี้นะฮะ
อ อืม
แล้วก็เขาก็จะอัพลงทุกวันค่ะ อย่าง
เออ
อ๋อ
นี้ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อลองดูหน่อยไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราเรียนกับเขาด้วยค่ะ
โห
อันนี้คือเราเห็นจริง ๆ เขาได้เขาได้ค่ะ
เออเออ
กำไร
ใช่
เออ
สองล้านเหรอคะภายในแปดชั่วโมงอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วเขาก็ได้จริงๆว่ามันได้จริงๆเราก็เลยเชื่อมั่น
ได้ค่ะ เพราะว่าเราดูไลฟ์สดกับเขาอยู่ ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
ยิ่งเชื่อมั่น
คุณลงทุนครั้งแรกไปเท่าไหร่
ลงทุนครั้งแรกสามพันบาทเองค่ะ
อ๋อลงน้อยๆ
อ๋อ
<laughs> ใช่
ก่อน
หลังๆคือตุ้มเลย
พอเราเชื่อมั่นมากขึ้นเราก็กล้าลงมากขึ้นใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะเราเรียนกับเขาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋ออ๋อ
พอจะบอกได้ไหมจาก สามพัน มันกลายเป็นเท่าไหร่
ล้านห้าค่ะ
โอ้ยแล้วได้กลับมา
โอ้โห คุณฟ้าคุณใจถึงมาก
ได้กลับมาเท่าไหร่คะ จากหลังจากเกิดเหตุที่เขาอ้างเนี้ย
ได้กลับมาจริงๆอ่ะหนูคิดว่าสามเดือนคืนทุนแล้วเพราะว่ามันได้กำไรสามสิบห้า
เออ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
พอสามเดือนคืนทุนปุ๊บก่อนเขาจะไปเขาเปิดกลยุทธ์ใหม่ก็คือให้ทำสัญญาค่ะ
อืม อืม
มีการเปิดทำสัญญาทำให้เชื่อใจถูกต้องค่ะ
เซ็น
แล้วก็เขาก็อัพลง ไอ จี ว่ามีการรับรองจากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดบริษัทในชื่อของเขา
อืมอืม
เออ
ทำให้คนแบบโอเคมั่นใจฉันมั่นใจไปอีก
เออเพราะว่ามีสัญญาการันตีแล้วแล้วก็การันตีว่าจะได้เงินคืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะตอนแรกตอนแรกฝากไม่มีสัญญา ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงไกลครั้งนี้มันกลายเป็นว่าเป็นบทเรียนเลยนะว่าต่อให้มีสัญญา
อืม
มันก็ไม่มีอะไรมายืนยันเนอะถูกไหม
ใช่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะสัญญาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อ่ะในในฝั่งของการฟ้องร้องสัญญานั้นไม่มีผลแล้วเหรอคะคุณฟ้า
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ
โอ้ยอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันเนาะ
คุณกลัวไหมสุดท้ายแค่พูดเฉยๆนะกลัวไหมว่าสุดท้ายมันจะไปจบตรงที่ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
อย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ทำใจรอเลยเหรอ
ทำใจรอค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่าตั้งแต่เราโดนโกงว่าเขาไม่ให้แน่ๆ
โอ
อืม
้
แต่ว่าเห็นล่าสุดว่าฝั่งคุณแม่ของยูทูบเบอร์สาวท่านนี้เนี่ย เหมือนไม่ทราบว่าออกมาไลฟ์หรือว่าชี้แจงยังไงแต่ว่าเขาได้แจ้งว่า
เออ
เนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ เพราะคุณแม่ก็แจ้งด้วยว่าตอนนี้ลูกสาวและแม่มีความสุขมาก มีทุกอย่างแล้วเรากินเราเที่ยวเราไม่จำเป็นต้องเอาของของใคร ดูแลตัวเองได้มีธุรกิจตอนนี้ชีวิตมีครบแล้ว เหมือนเป็นการจะบอกว่าไม่รู้จะโกงทำไม
เออ
ค่ะ
อันนี้คุณฟ้าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
อันนี้คือคลิปนานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ ๆ เลย
ครับ
คือเขาก็พยายามอัพโซเชียลทุกอย่างว่า ฉันไม่หนีนะ ถ้าฉันหนีอะฉันหนีไปแล้ว
เออ
อืม
เออ
คนมาตามที่บ้านฉันก็ไม่หนีฉันให้รอตามคิวตามคิวโอน
เออ เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันเป็นเพื่อยื้อยื้อเวลาแจ้งความค่ะใช่ค่ะ
ดึงเวลา
อืม
คิดว่าเขาจะดึงเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
ดึงเพื่อตอนนี้ไงคะ ตอนนี้คือเขาหายไปแล้วเกินสามเดือนแล้ว
อ๋อ
คือจากที่เขามาไลฟ์อยู่เมื่อสักน่าจะเมื่อวานหรือสองวันที่แล้วผมไม่แน่ใจอ่ะคือมันก็ยังไม่มีการยืนยันใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน
อันนั้นที่ไลฟ์คือคลิปนานแล้วค่ะ
เอาอ๋อเหรอ
คลิปเก่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันคือคลิปเก่าค่ะ คือคลิปเก่าค่ะ
ดังนั้นเพราะว่าเขาหยุดไลฟ์ไปตั้งแต่ที่เราติดต่อได้น่ะประมาณช่วงเดือนที่เดือนไหนคะคุณฟ้า
ล่าสุดที่ติดต่อได้มีนาประมาณเมษาค่ะพฤษภา
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมขอ
โอ้โห
นานแล้วค่ะ
อีกทีนึงคืออย่างนี้คือพอดีคือข่าวที่เราเห็นเรื่องเรื่องยูทูบเบอร์คนนี้มาไลฟ์เนี่ยเราเพิ่งเห็นสักวันสองวัน
ที่ออกมาไลฟ์ล่าสุด
อืมอืมอืม
นี้ที่เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบเองมีงานอะไรติดต่อเข้ามาได้นะคะจะได้หาเงินมาดูแลคนที่เขาเดือดร้อนอันนี้คือคลิปนานแล้ว
อืม อืม อ่า
นานแล้วค่ะ ช่วงแรก ๆ เลยค่ะ ที่โกง
อ้าวเหรอ
แปลว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วไม่รู้หายไปไหนแล้วก็หยุดการอัพ
ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
อินสตาแกรมหรืออัพโซเชียลทุกอย่าง
หยุด ใช่ค่ะ
โอ
โห อย่างนี้แป้ลว่า แปลว่าผู้เสียหายหลายๆคนก็ค่อนข้างมั่นใจว่า ฝั่งที่โกงเนี่ยไม่น่าใช่โบรกเกอร์ ก็คือตัวเขานั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะตอนนี้โบรกเกอร์ก็ยังเปิดอยู่เปิดอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
เออ ค่ะ
เออคุณมีกลุ่มไหมคนที่เสียหายเนี่ยฮะได้พูดคุยกันไหม
มีค่ะ มีค่ะ
เออมีใครแชร์ไอเดียอะไรยังไงกันบ้าง
ก็คือ ตอนนี้ก็คือแค่รวมตัวกันไปกองปราบก็ยากแล้ว เพราะว่าแต่ละคนอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
อืม
ค่ะเขาก็ไม่สะดวกมาบางคนทุ่มหมดหมดตัว เงินหมดแล้วค่ะ ไม่สามารถทำอะไรใด
เออ
ๆ ได้อีกแล้ว ค่าเดินทางยังไม่มีเลยค่ะ
อืม
ของคุณนี่ถือว่าเดือดร้อนขนาดไหนลำบากเลยไหมตอนนี้
อืม
ลำบากค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ทุ่มหมดตัวเลย
อืม
ทุ่มหมดตัวแล้ว
เออ
พอเรารู้แล้วว่าโดนโกงโอเคไม่เป็นไรเราหาใหม่ หาใหม่ก็คือเริ่มเริ่มใหม่เลยค่ะ
อืมแต่เราก็จะไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมค่ะ
ให้เขาคือแบบว่าหลอกเราไปง่ายๆแบบนี้
ไม่ยอมดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ
ขออนุญาตถามถึงความคืบหน้าในฝั่งของการดำเนินคดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ ว่าตอนนี้ไปถึงขั้นไหนแล้วคะคุณฟ้า
ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ
อ้าว
อ้าว
ยังไงอะฮะ
อ้าว
ก็คือว่าตั้งแต่หนูแจ้งความไปนะคะ ตอนนี้ผ่านมาห้าเดือนแล้ว ไม่มีความคืบหน้าอะไรใด ๆ เลย
เฮ้ย
แจ้งความไปห้าเดือนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวผมนึกว่าเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้นแบบว่า
ใช่
อาทิตย์สองอาทิตย์
เพราะว่ามันเพิ่งเป็นข่าวด้วยแหละ
ห้าเดือนแล้วค่ะใช่ใช่เพิ่งเป็นข่าวค่ะ
ซึ่งซึ่งคือห้าเดือนเนี่ยคือเราก็รวมตัวของผู้เสียหายที่บอกว่าสามสิบกว่าคนเนี่ยไปแจ้งตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่วันแรกเลย ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้
คุณแจ้งไปทางไหนโทษที
แจ้งที่สอนอใกล้บ้านเลยค่ะ
ก็คือสอนอคือสถานีตำรวจ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเอาแล้วเขาบอกว่าไงอ่ะทุกวันนี้เวลาไปตามเขาอ่ะ
ตอนนี้คุณตำรวจเขาไม่ตอบแต่หนูว่าน่าจะเข้าหนูจะเข้าไปสอนอค่ะไปคุยกับเขาเอง
เราฟ้องไปอะไรที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าฟ้องก็คือต้องเป็นทางแพ่งแต่ทางตำรวจจะเป็นอาญาหนูต้องการดำเนินคดีอาญา
อยากเป็นเอออยากจะแจ้งคดีอาญา
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเอาแล้วไม่เราไม่แบบว่าอ่ะผมชี้ชัดไม่ได้ผมเป็นพิธีกร
อืม
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าถามนี้ดีกว่าว่าฝั่งทนายไพศาลตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
ค่ะความคืบหน้าที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยไปจะไปขั้นไหนต่อคะ
ค่ะ มีมีแนวทางค่ะทนายไพศาลก็คือมีแนวทางที่ชัดเจนก็คือจะ
ค่ะ
อยากจะ เหมือนต้องตามตัวกลับมาให้ได้ค่ะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนตอนนี้ค่ะ
อืมอืม อืม
เออแล้วแล้วเรามองเห็นวิธีการยังครับที่จะเอาตัวกลับมา
ตอนนี้ อืม
ยังค่ะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปกองปราบเมื่อสองสามวันที่แล้วเองค่ะเพิ่งเพิ่งดำเนินการกัน
อืม
โอ
ตอน
เพราะว่าเพิ่งมีทนายเข้ามาช่วยด้วยแหละค่ะ
้
ตอนนี้มีใครพอจะเดาออกไหมคะว่าเขาน่าจะอยู่ที่ไหนยังคิดว่าเขายังอยู่ในประเทศไทยไหม
ไม่อยู่แล้วค่ะ
คิดว่าออกนอกประเทศไปแล้ว
ออกนอกประเทศแน่นอน
มั่นใจเลยเหรอทำไมถึงมั่นใจ
มั่นใจค่ะเขาออกทางธรรมชาติแน่นอน
โอ้โห โอ้โห
เหรอ
ดังนั้นคือมูลค่ารวมเนี่ยที่คุณฟ้าทราบตอนนี้คือ สองพัน ล้านจริงๆเหรอคะ
สองพันล้านแน่นอนค่ะ
โอ้โห
โอ้โหผมจะบอกผู้ชมอย่างนี้ฮะคือไม่ใช่แค่คุณฟ้านะที่แบบว่าเดือดร้อนจากเรื่องนี้นะครับคือคนเดือดร้อนจากเรื่องนี้เยอะมาก
เยอะมาก
แล้วก็กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางแม้กระทั่งทีมงานในรายการของเราก็โดนฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ทีมงานในรายการเราก็โดนครับนั่งเนี่ยฮะน้ำตาคลออยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
แต่น้องคนนี้โดนไปไม่ไม่แรงมากน้องคนนี้โดนไปแปดหมื่น
อืม
แปดหมื่นแต่ว่าเขายังเด็กอยู่เลยอ่ะคุณกว่าเขาจะหาเงินมาได้อ่ะเก็บสะสมมาแปดหมื่นก็มีค่าสำหรับเขานะ
คือด้วย คือนอกจากคุณฟ้าที่มั่นใจเพราะว่าเทรดเองแล้วแต่ออนเชื่อว่ามันมีมีอีกหลายหลายคนที่เป็นผู้เสียหายแล้วเชื่อใจเพราะว่าเห็นว่าเขาอยู่ในวงการมายาวนาน
ถูกต้องค่ะ
แล้วเห็นเหมือนบอกว่าเขาเหมือนมี connection กับคนในวงการบันเทิงด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมี connection ทั้งดาราเน็ตไอดอล
เขาแค่ถ่ายรูปแล้วมาอ้างหรือเปล่า
หลายคน ไม่ค่ะก็คือเขามีการ tag story หากันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือว่ามีคนกลุ่มในวงการบันเทิงลงทุนกับเขาด้วยอย่างนี้เหรอคะอ๋อแล้วเอาจุดนั้นมาเป็นเหมือนจุดเชิญชวนคนอื่นๆต่อไป
ใช่ใช่ มี เขาก็ไม่ได้ใช่ใช่คือเขา re-story พอคนติดตามเห็นแล้วว่าโอเคมีเน็ตไอดอลมาฝากด้วยนะเออใช่ใช่ค่ะ
น่าเชื่อถือมากขึ้น อ
คือใช้วิธีว่าเอาคนมีชื่อเสียง
ื ม
ใช
มาแล้ว
่
มาช่วย
ก็พุชตัวเองขึ้นไปให้มันดูแบบว่าดูน่าเชื่อมั่นขึ้น
ใช่ อืมอืมอืม
อย่างนี้อ้าวอย่างนี้มันสุดท้ายเอ๊ะมันจะไปจบยังไงดีเรื่องนี้ยังตามตัวไม่ได้อะแล้วหน่วยหน่วยงานไหนถึงจะมาดูแลเราได้เนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะก็หวังหวังให้กระบวนการยุติธรรมค่ะมันมีจริงๆคือที่ผ่านมาเนี่ย เคสแบบนี้มันมีหลายเคสมากมากๆเลยจับได้ก็คือสิบในหนึ่งหนึ่ง
โอ้
อืม
ในสิบอะไรเงี้ยค่ะจับได้หนึ่งในสิบเคส
อืม
และมักจะเป็นเคสที่ว่าจับได้ปุ๊บก็หาเส้นทางการเงินไม่เจอ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ใช่
มักจะเป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทางคุณฟ้าเองก็อยากจะเรียกร้องให้ผู้เสียหายทุกๆคนออกมาใช่ไหมคะอยากให้ใช้พื้นที่
ใช่ค่ะ
เออเออ
ตรงนี้ในการเชิญชวนคนออกมาร่วมกันหน่อยค่ะ
ชวนเลยครับ
ค่ะก็คือว่าอยากให้ทุกคนที่เสียหายนะคะ รีบออกมาแจ้งความค่ะ ตอนนี้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเป็นของตัวเอง คือตอนนี้เขาหนีไปแล้ว เราเราเราทำอะไรไม่ได้ ต้องพึ่งกระบวนการยุติธรรมค่ะตอนนี้
อืม
ทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
แม้แต่เอาจริงนะผมว่าถ้าหากว่าคุณยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยยังอยู่ในประเทศไทยนะ ออกมาแสดงตัวซะหน่อยอ่ะมันก็จะแบบว่ามันก็จะดีกว่านี้เนาะคืออย่างน้อยเนี่ยอะอย่างอย่างยกตัวอย่างคุณฟ้าอย่างเงี้ยจากที่ไม่มั่นใจอะไรเลยอ่ะอย่างน้อยยังรู้สึกว่าอ๋อก็ยังอยู่แล้วคุณจะมาบอกคุณจะมาทำงงทำงานอะไรเพื่อหาเงินมาคืนเขามันก็จะได้ชัดเจนขึ้น
อืม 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 เขาอยู่ไง ก็ตอนแรกๆ เหมือนบอกว่าผู้เสียหายก็ยังได้คืน
ใช่ค่ะอยู่อยู่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ไป
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะ
ได้คืนเป็นหลักพันนะ บางคนลงหลักแสนหลักหมื่นแต่ได้พันใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆอยู่ๆก็หายไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเหมือนว่าฉันคืนนะ
ชึบหายไปเลย
ฉันคืนอยู่โอนเคสหลักหมื่นอยู่ค่ะ
อืม
สักพักก็คือหายไปเลย
เออ เออเอาฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะพลาดแบบคุณฟ้าหน่อย
อืม
ค่ะ
ฮะ
ก็คือว่าเงินของเราค่ะ อยู่ที่ตัวเราดีที่สุด ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจริงๆ
อืม
ทำด้วยตัวเราเองดีที่สุดค่ะ
คือคุณฟ้าอาจจะอยากหมายถึงว่าถ้าเราจะคิดลงทุนหรือจะเทรดเองเนี่ยศึกษาและทำด้วยตัวเองก็ได้ไม่ได้อยากจะบอกว่าเอ้ยการเทรดหรือการลงทุนมันเป็นเรื่องผิดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค มันเป็นเรื่องที่มันมีความเสี่ยงก็จริงอย่างที่เราบอกกันเสมอมา แต่ว่าการฝากคนอื่นเทรดเนี่ยเสี่ยงยิ่งกว่าถูกต้องไหมคะคุณฟ้า
ใช่ค่ะเราเอาเงินออกจากกระเป๋าเราเองแล้วอะมันไม่มีทางได้คืนมาง่ายๆ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องย้ำนะครับก็คือว่าเวลาคุณจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ทำในสิ่งที่คุณรู้
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเกิดยังไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าอะไรดีไม่ดีต้องทำอะไรยังไงอย่าไปเสี่ยง
อืม
มันอาจจะโดนหลอกได้เอาจริงนะสมัยนี้คือคืออย่างที่เขาพูดกันนะฮะบางทีเนี่ยมิจฉาชีพโจรมันมาในคราบของคนใส่สูทแล้วนะ
อืม
มีแบรนด์เนมหมดนะสมัยนี้นะขับ่
ใช
รถหรูนะไปเชื่อมากไม่ได้นะฮะแล้วถ้าเกิดเห็นภาพแบบถ่ายกับเซเลบดาราผมบอกเลยใครก็ถ่ายได้
อืม
เจอหน้าปุ๊บพวกขอถ่ายรูปผมก็ต้องไปยืนถ่าย
ถูก
มาเป็นมารยาทอ่ะ
ถูกถูก
เออนะฮะเอออย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆอย่างนี้ก็
ค่ะ
ขอให้คุณฟ้า
และผู้เสียหายทุกคนน่ะ
ขอให้
ค่ะเออ
เออ ขอให้ทุกคนที่เสียหายได้เงินคืน
ค่ะ
มากที่สุดเท่าที่จะได้แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
วันนี้ขอบคุณคุณฟ้ามากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาบอกเล่าประสบการณ์
ขอบคุณค่ะ